และนี่ก็คือเบ็ดที่มีชื่อว่า Merlin Staff คุณผู้ชมเป็นเบ็ดใหม่ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาในเกม Fisch และวันนี้แหละผมจะมาใช้เบ็ดนี้เอาไปตกปลาบอสต่างๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Elder Mossjaw เขาก็เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลุยกันเลยเดี๋ยวต้องใช้คืนออร่าด้วยรอแป๊บ เอ้าคาเคนก็มา เพราะฉะนั้นเราต้องมารีบเลยรีบตก Mossjaw เดี๋ยวเราจะไปตกคาเคนต่อ แต่ไม่รู้จะตกได้เมื่อไหร่ใน Mossjaw ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Elder นะ ระดับ secret คือประมาณว่าเปิดมาก็ secret เลยอะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะลืมบอกเบ็ดนี้คุณผู้ชม ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ใช้ buff ที่มีชื่อว่า Flagellate นะ คือมันจะบวก 50% Progress Speed ใช่ไหม แล้วมันก็จะลบ Control Bar 0.1 แต่ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาตกบอสเนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress ที่บวกเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซึ่งตอนนี้นะเหรอผมใช้ buff Mythical บวก Resilience เพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่า Resilience สำคัญนะ คือมันสำคัญเพราะว่ามันจะต้องทำให้ขีดของบาร์ที่ปลามันวิ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงกลางของบาร์ของเรา ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเบ็ดของเรา passive จะไม่ทำงาน เอ๊ะทำไมไม่กินสักทีอ่ะ Mossjaw นานแล้วนะ เอาหน่อย เฮ้ย เอาหน่อย โชว์หน่อย โชว์คุณผู้ชมหน่อย คืออยากจะรู้ว่าตกไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคาเคนต่อ เพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยถึงมันจะดีแต่มันก็ไม่ได้ดีขั้นสุดนะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาคุณผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว ใจเย็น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 ก่อน ใจเย็นก่อน เด้งไปหนึ่งที เด้งไปหนึ่งที Mossjaw เหรอ ฮะ เดี๋ยวโดนเด้งอีกทีไหม เด้งเด้งต้องเด้งนะ เด้งหน่อย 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 เด้งเด้งเด้ง เด้ง เรียบร้อยคุณผู้ชม Elder Mossjaw เป็นของผมแล้ว เฮ้ย เบ็ดนี้ก็ไม่ธรรมดา ตกได้ Elder Mossjaw นะ ไปแต่เดี๋ยวไปต่อไปคาเคนเดี๋ยวมาดูที่จะตกทันหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะตกทันนะ เพราะว่าคาเคนเนี่ยมันเป็นระดับ exotic เอง มันน่าจะตกง่ายกว่า Mossjaw แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงผมด้วยอะแต่ขอให้ตกได้เถอะคาเคนใช้เหยื่อ Truffle Worm แบบนี้ เพราะว่าคาเคนมันชอบ ยังไม่ใช่ตัวแรกยังไม่ใช่ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคุณผู้ชมตก Mossjaw ได้เฉยอะคือได้แบบว่าชิลๆเลย ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอะเพราะเบ็ดนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการเด้งด้วยไง คือเด้งทีนึงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress speed ขึ้น 30 เลยอะ เนี่ยเห็นไหมมันเด้งแบบเนี้ยแล้วคาเคนน่ะอยากเด้งด้วยเปล่า ถ้าอยากเด้งเนี่ยต้องรีบกินเบ็ดนะ อุ้ยมาคาเคนขอเด้งหน่อย เด้งไปหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวโดนเด้งอีกที ขอเด้งหน่อยขอเด้งหน่อยคาเคนคาเคนมามามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหคาเคนสู้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเอาละมันเอาละมันเริ่มเล่นบาร์ผมแล้วคุณผู้ชมกัดบาร์เราเหรอคาเคนเด้งไปสิเกือบเต็มหลอดแล้ว เรียบร้อย The Kraken <laughs> นิ่งกิ๊กไปเลย คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมไม่มี cutscene นี่ตรงนี้คุณผู้ชมเราสามารถที่จะปิด cutscene ได้นะ นี่ disable cutscene ตรงนี้ มันก็เลยไม่มี cutscene เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเราเนี่ยดูมาหลายรอบแล้วอ่ะไปเดี๋ยวตัวต่อไปดีกว่า เป็นตัวอะไรดี โอ้โหคุณผู้ชมมาแบบเรียงเลยเมกาโลดอน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวไปลุยเมกาโลดอนดีกว่า ไหนเมกาโลดอนอยู่ไหนอะอ๋อนี่เจอแล้วเมกาโลดอนเบ อีดหยุดหยุดถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย แล้วก็โทเทมออโรราจัดไปเลย แล้วก็เหยื่อ Shark Head แล้วก็โยนเบ็ดลงไป ตัวแรกยังไม่ได้ โอ้โห ตัวที่สองไม่เหลือ แล้วดูบาร์ด้านล่าง มันค่อยๆหดลงมาแล้วเด้ง เรียบร้อย เฮ้ย และตัวนี้ Magical Ancient Megalodon ติดสถานะ Magical ด้วยเหรอ โอ้โห อย่างเท่เมกาโลดอนตัวนี้ ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย คูณ 7.5 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน204,000โอ้โห อย่างแพงนะ204,000เนี่ย เอาไปใส่ตู้ปลาได้เลยคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ระดับ top ก็ตาม แต่ประเด็นคือตอนนี้ถึงคราวของ Colossal และเสกต่อเลย ซึ่งระหว่างนี้เราก็ไปทำภารกิจอื่นทำ quest ของ Angler ดีกว่าปลาเทราเหรอเทรามีเปล่าอ่ะ มีเยอะแยะ จัดไปเลย Starlight Worm โอเคไม่แย่ไม่แย่ เก็บไปก่อนเหยื่อทีละนิดทีละหน่อย คือเมื่อก่อนเนี่ยให้มาทีละหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มให้เป็น 3 เป็น 5 แล้ว ส่วนภารกิจนี้ตกปลา Uncommon Fish ไม่เอาดีกว่า ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยแล้วดูได้ได้อะไรได้อะไรได้หยุดหยุดโอ้โห ไปไหนเนี่ย เออได้เหยื่อ ไปต่อดีกว่า แล้วมาดูร้าน Daily Shop ซิ Daily Shop มีอะไรขาย อ๋อ มีโทเทมเมกาดอนนี่เติมเลย แล้วก็โทเทมออโรราก้อนหิน ก้อนหิน ก้อนหิน เออ หมดแล้วเสกต่อไปเรื่อย ฮะ Moss Lurker มา ไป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 มันน่าจะถึงเวลาพอดีอะ Moss Lurker มันออกมาตรงเวลานะ คือมันไม่ต้องเสกคุณผู้ชม Moss Lurker เนี่ย เอาเฮ้ย ดูดิคุณผู้ชม Colossal ก็มา เมกาดอนก็มา Moss Lurker ก็มา เพราะฉะนั้นแล้วก็จัดเลยจะไปรออะไรล่ะนี่ออโรราเข้าไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปตามหา Moss Lurker ก่อน มันอยู่มูดวูดจำได้ว่าจะอยู่ประมาณแถวตรงนี้ อ่ะ นี่เจอแล้ว Moss Lurker แล้วก็ตกไปเลย Moss Lurker เนี่ยมันกินหัวฉลาม เดี๋ยวมาดูนะว่าจะตกไหวหรือเปล่าปลาระดับ epic Moss Lurker epic คือตอนนี้ขอสักตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไปตก Colossal เลย ส่วนเมกาดอนเนี่ยไม่ต้องไปตกก่อนไอ Colossal ก่อนแล้วกัน คือตอนนี้ผ่านมา 3 ตัวแล้วคุณผู้ชม เราตกได้แบบชิลๆนะ ไม่ได้ยากมาก เบ็ดนี้ถือว่าดีอ่ะเรียบร้อย Moss Lurker -95 ขอเด้งหน่อย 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 โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม เด้งไปทีเกือบครึ่งหลอด แล้ว Moss Lurker จะไปไหวเหรอ โอ้โห แต่เดี๋ยวมีสู้ มีสู้ มีเด้งเหรอ เด้งสู้ ก็โดนเด้งคืนไง <laughs> ดูคุณผู้ชมเกือบเต็มหลอดแล้ว โดนเด้งไป2ที แล้วเดี๋ยวนะ ดูจะเด้งทีที่3แล้ว โบะเรียบร้อยติดสถานะ magical ด้วย Moss Lurker อ่ะ ไปเดี๋ยวไปต่อ เอออยู่ไหนตระกูล Colossal อยู่ไหน อยู่ด้านในหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม buff ที่ผมเอามาจากเมอร์ลินเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะเขาให้มาครึ่งชั่วโมง แสดงว่าตอนนี้เนี่ยผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะแต่ว่าเราเจอแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ทำไมมันแปลก มันว่ายตรงนี้ได้ไง ปกติมันอยู่ตรงนี้นะ เออเดี๋ยวเปิดเรดาร์ดูก่อน อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้ เออแล้ว Colossal มันกินอะไร มันกิน Truffle Worm ก็จัด Truffle Worm ให้มันกินไปเลย แล้วก็ตกไปอ่ะได้อะไรระดับ mythic เหรอ ระดับ mythic ก็โดนเด้งไม่เหลือบอกเลย และเบ็ดนี้เนี่ยมันเด้งไปเรื่อยอ่ะ เอ๊ะแต่มุมนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยนะ ย้ายมุมดีกว่า มาอยู่มุมนี้ได้ไหมอ่ะแบบนี้ เออ ก็เหมือนเดิม ไม่สวยเหมือนเดิมมุมนี้ หรือว่าเป็นเพราะไอ้ตารางตรงนี้อะฮะ เรดาร์ของเราเนี่ย เอาเรดาร์ออกดีกว่ามั้ง เกะกะลูกตา อ่ะ เรียบร้อยปิดแล้ว แล้วก็โยนเบ็ดลงไปใหม่ Colossal กินเถอะ กินเบ็ดฉันเดี๋ยวนี้ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นระดับ secret นะ แล้วมันมีพลังวิเศษด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวอะเพราะว่าไอ้3ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมีพลังวิเศษทั้งหมดเลย เราก็ดึงได้อะพลังวิเศษเจอไม้เท้าวิเศษเข้าไป เป็นไงอะ <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยต้องลุ้นให้มันรีบกิน เพราะว่า buff ของเราเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว นี่เลย2 นาทีกว่า อุ้ย -90 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นมันดิ้นแรงอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ไหวว่ะดูเหมือนจะไม่ไหวคุณผู้ชมดิ้นแรงขนาดนี้เฮ้ยสู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยโอ้โห ไม่น่ารอดว่ะไม่น่ารอดไม่น่ารอด พยายามเต็มที่แล้วแล้วเบ็ดเนี่ยมันยังไม่ได้เด้งสักทีเลยเพราะว่ามันดิ้นเกินอ่ะ เรียบร้อยไม่รอดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าขอเสริมหน่อยก้อนหิน cosmic มาเลยจ้ะ4 ปรินโอ้โห คือผมเนี่ยจะเอา buff cryogenic นะอ่ะไหวคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ buff cryogenic เนี่ยแย่แน่เอาใหม่ กริตเลตไม่อยากจะเชื่อเลย cryogenic โอ้โห try hard ย่ำแย่เข้าไปอีกเลยทีนี้บาร์ยิ่งเล็กๆอยู่ไปต่อไปต่อไปต่อ sea print เฮ้ย buff พวกนี้มันแปลกนะตอนตามหาเนี่ยไม่ค่อยเจออ่ะโอ้โหพอผมไม่ได้คาดหวังออกเฉยเลยมาขอใหม่อีกรอบซึ่งตอนนี้นะต้องกดเขย่าเบ็ดแล้วเพราะว่าโชคลาภจากเมอร์ลินเนี่ยหายไปแล้วเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะนี่คุณผู้ชมเราใช้กระจกนี้ได้นี่ผม save warp ไปที่ตรงนี้เห็นไหมมาที่เมอร์ลินได้แบบง่ายๆเลย 5,000 ได้มาแล้วรอ speed แล้วก็ lucky 5,000 โอเคแล้วก็ warp กลับไปที่เดิมใช้อันนี้การเดินทางที่รวดเร็วแล้วก็โดดดึงไปซึ่งหวังว่า Colossal จะยังไม่ไปไหนยังอยู่นะยังอยู่คุณผู้ชมมาเจอ buff cryogenic เราซึ่งผมคิดว่าไอ้ buff นี้เนี่ยมันจะช่วยให้ผมมีโอกาสตกไอ้ตัวนี้ได้นะเพราะว่า cryogenic เนี่ยมันจะทำให้ปลานิ่งแบบนี้เลยเห็นไหมนิ่งแบบไม่เคลื่อนไหวอ่ะมีโอกาส 20% และถ้าผมโชคดีเนี่ยผมก็อาจจะได้ 20% นั้นแต่ยังไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมและตัวนี้เนี่ยตกค่อนข้างที่จะลำบากด้วยมันกินยากอ่ะพูดง่ายๆ มาโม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 มากินเบ็ดแล้ว Colossal กินได้แล้วตอนนี้จะเช้าแล้วนะจะให้เสียโทเทมออโรราอีกหนึ่งเหรอเอ้าหมดแล้วเหรอตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเบอร์คืนก่อนแล้วก็โทเทมออโรราเลย โอ้โหคุณผู้ชมมันไปแล้วเนี่ยไปทั้งคู่เลยเหรอเมกาดอนก็ไป Colossal ก็ไปเพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนตระกูล Colossal เนี่ยเดี๋ยวผมเสกต่อไปเรื่อยเลยแบบนี้แหละแต่ Whale Migration เนี่ยผมไม่อยากจะไปตกหรอกมันไม่ใช่ปลาบอส เอาเมกาโลดอนมาอีกหนึ่งเหรออะไรวะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราตกไปแล้วไงคือรู้แล้วอะว่าตกไหวแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า Colossal เนี่ยไหวหรือไม่ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ buff cryogenic แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Colossal ธรรมดาล่ะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น Colossal Eternal ไงมันเป็นระดับ secret แต่เดี๋ยวมาทำ quest หน่อยแล้วกันเอาอะไร Whisker Bill มีเป้ามี Whisker Bill เนี่ยเอาไปเลยตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย Rainbow Totem <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมผมเนี่ยถึงชอบทำภารกิจในพวกนี้เอาเฮ้ยมอสจอมาแต่ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อกี้เราตกไปแล้วไง Elder Mossjaw อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเช็คราคาดีกว่าไอตัวนี้ปลาระดับ epic นะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเฮ้ย150,000เองคุณผู้ชม Moss Lurker ติดสถานะ magical คือเมกาดอนเนี่ยแพงกว่านะเมกาดอนเนี่ย200,000กว่าเลยอ่ะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยขอแวะมาแนะนำ NPC คนนึงหน่อยนะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้อยู่ที่เกาะ Sunstone Island คุณผู้ชมเขาสามารถที่จะ Craft โทเทมให้กับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นโทเทมไหนก็ตาม อยากได้ rainbow เหรอ นี่ก็ไปหาของพวกนี้มา โอ้แต่เดี๋ยวนะของพวกนี้ก็ไม่ใช่หาง่ายๆเนี่ย มันต้องติดสถานะด้วยคุณผู้ชม แล้วนี้โทเทมสกายล่า โอ้โห ใช้ ward ไม้ driftwood ติดสถานะ ward แล้วก็ Aurora Pearl ติดสถานะ negative อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมรอมาประมาณ 20 นาทีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมดูได้เลยโชคลาภเนี่ยจาก 30 นาทีเหลือประมาณ 9 นาทีกว่า และ Colossal เนี่ยก็ยังไม่มาสักตัวเลย หรือว่าจะต้อง reserve ไปไป reserve ดีกว่า มากลับเข้ามาแล้ว เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โห ต้อง reserve นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องรอช้ากดโทเทมออร่าไปเลย แล้วก็เหยื่อใช้ Shark Head มาพร้อมแล้วโยนไปเลย โบะยังนึกว่าจะติดตัวแรกเลยสารอตั้งนาน เออถ้าติดตัวแรกก็ดีเลยนะ อุ้ยใช่เปล่าใช่ใช่ใช่คุณผู้ชมใช่ใช่ใช่แล้วตัวที่สองตัวที่สองเด้งดิเด้งเด้งเด้งเข้าไปดิ <laughs> แล้ว Colossal เนี่ย พลังของเขาเนี่ยแปลกๆนะ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ progress speed เรา คืองงมากอ่ะ เพิ่มอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม Colossal Blue Dragon กลายเป็นปุ๋ยไปเลย <laughs> เฮ้ย ไม่เก่งเหมือน Colossal Eternal เลยนะ นี่คุณผู้ชมได้มาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูราคาหน่อยแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ติดสถานะก็ตาม 24,300 โอ้ ก็ใช้ได้นี่ ซึ่งในวันนี้เนี่ย คุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมว่าเบ็ดนี้สามารถตกปลาได้ทุกตระกูล แต่มันจะพลาดไปตัวเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือ Colossal Eternal ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาใช้ buff นี้แล้ว Pyrogenic แต่มันก็ไม่ได้โผล่หัวมาให้ผมตก เพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยจะอนุมานไปว่าผมสามารถตก Colossal Eternal ได้กันแล้วกัน คือประมาณแบบว่าติ้งต่างเอาเองอะคุณผู้ชม แต่ยังไงซะก็ตามเนี่ยผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบใช้เบ็ดนี้ ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ buff Mythical แล้วก็ Cryogenic ส่วนคลิปนี้เนี่ยไปแล้วบ๊ายบาย